สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้นะครับ ผมก็มาอยู่หน้างานมื้อนี้ไปสองหน้างาน ตอนนี้หน้างานที่สามแล้วครับ มื้อนี้ผมสิอยู่กับดินเด้อครับ นี่ผมจะบ่ใส่เกิบ จะลุยหน้างานด้วยเท้าเปล่า ลุยหน้างานด้วยเท้าเปล่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าการอยู่กับดินดินกับทรายนี่มันสิรู้สึกดีกว่า ในหลายๆด้านนะครับ <coughs> อันนี้หน้างานไชยวานนะครับ ทำฝ้าแล้วเฮ็ดฝ้าเรียบร้อยแล้วครับ นอนกลางดินกินกลางทราย มื้อนี้มาแปลกครับมื้อนี้ มาแปลก นี่ครับ มาแปลก โอ้งามงามอันนี้ก็ skim coat แล้วครับ skim coat บางส่วนก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในการ skim coat เนาะ ได้ยินเสียงบ่ครับ อันนี้พาเบิ่งหน้างานบ้านแม่นกไชยวาน โอ้น่าชมหลาย นี่แหละครับชีวิตจริงนะครับเนาะ skim coat นะครับ กลับกล้องเบิ่ง อันนี้ อันนี้คือปูนปกตินะครับ ปูนปกติ อันนี้คือผิว skim coat นะครับ อันนี้คือปูนที่เรา skim coat เข้าไปนะครับ บ่ทันได้ขัด อันนี้แค่แค่ skim ซื่อๆครับ skim ซื่อๆเด้อ ตัวนี้คือปูนที่ฉาบแล้ว ตัวนี้คือปูนที่ skim coat นะครับ ก็มื้อนี้มาแปลกครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม คุณสุภวรรณนะครับ <coughs> สวัสดีครับพี่สุภวรรณครับ สวัสดีครับ ก็นี่ครับ skim coat เราก็สิติด ติดเทปกาวไว้ครับ กันให้บ่ให้มันกินเนาะงานเวลาเราขัด มันจั่งสิบ่กินตัววงกบเรานี่ครับ นี่คือการฉาบ skim coat แล้วก็ค่อยขัด เอารถถังขัดออกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ บริษัทผมสิแถม skim coat ให้ครับ โอเคครับ ได้ยินชัดเจน ก็มื้อนี้มาแปลกครับ ค้นพบสัจธรรมชีวิต นิดหน่อยครับ ก็เลยคิดว่า เข้าหน้างานผมสิบ่ใส่เกิบ นี่ แปลกบ่ครับ แปลกบ่ก็บ่รู้อะครับ รู้สึกดีกับการเข้าหน้างานตรวจหน้างานครับ รู้สึกดีกับการเฮ็ดงานเด้อ นี่ก็ลูกน้องก็ฉาบห้องน้ำไปแหน่แล้วครับ ฉาบ แม่นกเราเห็นแล้วสิภูมิใจอยู่ดอกครับ ผมก็เฮ็ดให้เราภูมิใจ กับบ้านเราหลังนี้ล่ะ แม่นกของเรา บ้านหน้างานไชยวานนะครับเนาะ <coughs> หน้างานไชยวานอยู่อ่าอุดรธานีล่ะครับ นี่ก็เป็นบันไดบันไดขึ้นชั้นสอง ทักทายได้เด้อครับเด้อสวัสดีทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคนนะ นี่ชั้นสองก็สิ บันไดขึ้นมาสิครับฟ้าอยู่ไกลเฮาสิล่ะ ฟ้าอยู่ไกลครับนี่สิตีกองฟ้าขึ้นมา ตรงนี้สิมีราวบันไดครับ มันสิมีบันไดอีกอยู่เด้อครับ สองขั้น นี่ก็ตีฝ้ากองขึ้นมาบังไว้ครับ เพื่อให้เฮาหัวบ่ชนฝ้านะครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็ โอ้โห นี่ครับ ฉาบแล้ว ใส่ซ่อนไฟครับแต่ว่าตัวนี้มันสิก่อเบิ้ล บ่ได้มันห้องห้องน้อยนะครับก็เลยบ่ก่อเบิ้ลตรงนี้ เราสิใส่ไฟตรงนั้นแทนนะครับ ทักทายได้เด้อครับเด้อ โอ้ ให้เบิ่งเด้อนี่ครับ อันนี้ผิวธรรมดาอันนี้ผิว skim coat นะครับ งานฉาบ skim coat จั่งซี้งานผิวธรรมดาก็เนียนแหละครับ แต่ตอนนี้ผมก็กำลังสิปูกระเบื้องครับ skim ภายในก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ช่างกระเบื้องก็สิต้องเอานี่ขึ้นมา ครับขนทรายจากคุณขึ้นมาพี่ครับ จะใส่ลอกขนขึ้นมาให้ ปูนจะตั้งตากฝนไว้ครับ ตั้งปูนมาปูกระเบื้อง งานกระเบื้องพื้นมาแล้วครับ กระเบื้องพื้นตัวใหญ่เลย แปดสิบคูณแปดสิบครับจัดให้แม่นกเราได้รู้สึกภูมิใจเนาะในบ้านของเรา เราอุตส่าห์เอิ้นใส่ผมฮ้องเอิ้นใส่ผมเนาะ บ้านพ่อจ๋าสวยครับใช่ครับโอ้บ้านบอสนกเราก็สุดยอดครับ บ้านบอสนกนี่คือ เป็น number one ผมเลยครับในปัจจุบันนี้นะครับ เราลงทุนคักดีครับบ้านบอสนกก็ได้ บ้าน เราก็ลงทุนคักในการสร้างบ้านให้ เติมฝันเราเนาะความสุขของเรา สร้างบ้านก็คือการสร้างฝันครับงานฝาก ครับ บ้านคือชีวิต บ้านคือหัวใจนะครับ คันเราไปอยู่ที่ไกลๆอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่เอ่อเฮ็ดงานในเมืองในเมืองหลวงเนาะ คันเรามีบ้าน จักหลังหนึ่ง เป็นชีวิตของเรา เราก็สิได้ คิดต่อได้ว่าเรากลับบ้านเด้อ กลับบ้านเราแล้วเด้อก็คือการพักผ่อนครับ ถ้าได้เดินทางกลับมาบ้าน บ้านที่สร้างไว้สวยงามแล้วมันมีความสุขเดะครับ ถึงสิเป็นบ้านน้อยน้อยก็ช่างเด้อคันเรา รู้สึกดีกับมันเนาะ มันก็สิมีความสุข เวลาเรากลับบ้านมา ผมก็ จึงอยากเฮ็ดบ้านทุกหลังให้มันดีที่สุดล่ะครับ ผมบ่อยากให้หลังใดที่แบบ เฮ็ดมาแล้วมันบ่สวยบ่งามเนาะผมก็สุดฝีมือสุดหลัง ลูกน้องผมมีเท่าใดผมก็ใส่เต็มที่ครับ เต็มพิกัดให้ทุกหลังครับ ก็บ่กักครับเฮ็ดเต็มที่ ผิดพลาดแก้ไข หรือว่าเฮ็ดดีแล้วก็ต้องชื่นชมครับ ลูกน้องเฮ็ดดีผมก็ต้องชื่นชม ทางไหนผิดพลาดผมก็แก้ไขให้เบิด บ่มีคำว่าอิดออดครับในการแก้ไขงาน การทำบ้าน มันมีหลายอย่างครับที่เราสิต้องใส่ใจดูแลมัน สวัสดีครับ คุณอำพร ทักทายได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี มีผู้ใดชื่อว่าจั่งใดแหน่ครับ ทักเข้ามาแหน่ครับ นี่ครับกระเบื้องอย่างงามเลยเด้อให้เบิ่งกระเบื้อง <coughs> เงาแบบเงาตาแตกเลยล่ะครับกระเบื้อง อันนี้กระเบื้องบุญถาวรนะครับ แล้วก็โฮมโปรด้วยครับ <coughs> ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วก็พื้นห้องน้ำนะครับ เบื้องงาม กระเบื้องแปดสิบคูณแปดสิบครับ สวยงามครับ นี่ลุยหน้างาน ลุยหน้างานฝนตกด้วยมื้อโอ้ ฝนครับ แม่นกเลาก็สิดีใจแล้วเบิ่งทรงเลา เห็นผมมาเบิ่งหน้างานให้เลาก็ได้ช่วง เบิ่งงานบัวครับ ติดฮอดทางหลังให้พู้นเดะบัว จัดเต็มให้ครับหลัง อยากให้แม่นกเลาภูมิใจพอใจในบ้านหลังนี้ที่สุด ใส่เต็มให้เลาเลยครับ บ่ บ่บวกเพิ่มเลยล่ะ ตัวใดที่ต้องติดให้ก็ติดให้เลยครับ บ่บวกเพิ่มจักบาท นะครับ จั่งบัวนี่ก็บ่น้อยแล้ว ติดเข้าไป อันนี้ก็บัวแบบรินครับ แบบโชว์นะครับเนาะ หลังบ้านก็สิเทบล็อกปูนให้ตรงนี้ครับ ที่เป็น เอ่อ ส้วมเนาะครับเนาะ กระเบื้องสวยครับ ครับผม กระเบื้อง โอ้ งามอยู่ครับ งามกระเบื้องหลัง เราเลือก คุณหมิวล่ะ คุณหมิวเลาเลือกมาครับ ผมก็ว่า โอ้ เลาก็เลือกงามเดะ ส่งคอนเซปต์ส่งหยังมาให้ผมเบิ่งปึ๊บ ผมก็เลยส่ง LINE ให้เลาเลือกครับ เลาก็เลือกมาอย่างงามเลยล่ะ มาเบิ่งความเรียบร้อยครับ ทุกอย่างทุกแนวก็ออกมา เนี่ยครับ อันนี้บัวขนาดใหญ่เด้อครับนี่ บัวตัวนี้ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นบัวน้อยซุมนี้ครับ รอบ อันนี้หลังบ้านเด้อครับนี่ อันนี้คือโซนหลังบ้าน จัดเต็มให้ครับ อันนี้ผู้รับเหมามาแปลก ถอดเกียบเหยียบตะปู มาแปลกตะปูเต็มอยู่พู้น บ่สนใจแล้วผม ผมรู้สึกว่าการ การย่างพื้นด้วยเท้าเปล่ามันเป็นการให้เกียรติสถานที่เดะ ผมบ่ บ่แน่ใจคือกันเด้อผมคิดได้ว่าหั้นนี่ล่ะว่า ความสุขของการทำงานมันก็คือการตรวจหน้างานนี่แหละครับ ความสุขของผมเดะ ความสุขในการทำงานผมคือการตรวจหน้างาน การสั่งลูกน้องให้ทำตาม ให้เฮ็ดนำทำตาม มันออกมาดีที่สุด เดี๋ยวผมไปเบิ่งวิวไกลๆให้ครับ งามบ่ครับ ตอนนี้แม่นกเลาก็เสียชีวิตไปแล้วเดะครับ สร้างบ้านนำผมแต่ว่าบัดนี้เลาก็ประสบอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องบ่คาดบ่ฝันดอกผู้ใดก็ได้ ไม่มีใครคาดใครฝันไม่มีใครคิด อัปเดตบ้านบอสนกใช่ไหมครับ โอ้ยเนาะ อย่าอัปเดตดูเลยครับ เดี๋ยวอั่นมันสิดังโพด อัปเดตหลายๆสิดังโพดเดะล่ะ คนเลยสิรู้จักหลายแรงโพดครับ ก็ตอนนี้ก็ไล่เบิ่งงานแหล้วครับ <coughs> ส่งหั้นเฮ็ดร้านเฮ็ดร้านก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งงานปานใดแต่ก็ส่งแต่โฟร์แมนส่งแต่ไอ้น้องกอล์ฟล่ะครับไปเบิ่งให้ คุณกอล์ฟคนสร้างบ้านอุดรธานีไปถ่ายมาให้วิดีโอคอลกัน ผมก็วิดีโอคอลเบิ่งแหละครับหน้างานแต่ละหน้างาน วิดีโอคอลระวังเหยียบตะปูโอ้ยขอบคุณครับที่เป็นห่วงก็บ่ย้านนะครับ ตั้งใจแล้ว คิดว่าคันเบิ่งหน้างานผมสิย่างเท้าเปล่านี่ไปเบิ่งหน้างาน ได้สัมผัสพื้นได้สัมผัสคอนกรีตสัมผัสดิน รู้สึกดีเดะล่ะครับ รู้สึกดีเดะ ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อผู้ใดเบิ่งหน้างานถอดเกิบเบิ่งเด้อ บรรยากาศดีดีนะฝนตกแม่นกเลาก็สิเห็นผมแล้วล่ะว่าผมมาเบิ่งให้เลาเลาก็สิรู้สึกดีนี่ครับสีผมเก็บไว้นี่ล่ะครับผมก็มื้อนี้ก็สิอัปเดตบ้านแม่นกส่ำนี้ก่อนเด้อครับมื้อนี้โอ้เบิ่งดูเสื้อก็เสื่องแล้วอืมซกมกหลายครับช่วงซกมกแรงครีมบ่ได้ทาเด้อมื้อนี้แป้งบ่ได้ทาหน้าสดสดหน้าดำดำให้พี่น้องเบิ่งโลดให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าผู้รับเหมาผู้นี้ก็คือผู้นี้ล่ะครับ เฟิร์สคนสร้างบ้านเฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีจะเป็นบาดทะยักโอ้ยเนาะก็ยังเป็นห่วงผมดีละให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เป็นห่วงบ่เป็นหยังดอกครับ ระวังเอาครับย่างระวังเอาบรรยากาศดี เพิ่นละเด้อแม่นกเด้อให้แม่นกอยู่นำมื้อนี้ก็ บ่ต้องห่วงดอกบ้านหลังนี้งามแท้แน่แน่นอน ออกมาแบบนี้แล้ว ช่างก็สิมาปูกระเบื้องมื้ออื่นนี่ล่ะมื้อนี้วันพระเพิ่นเลยบ่มา มื้อนี้วันพระเพิ่นเลยไม่ได้มาเนาะ ช่างผมก็ได้ หยุดงานรอกระเบื้องกระเบื้องเข้าแล้วล่ะกระเบื้องเข้าเมื่อวานนี้ มื้อนี้หั้นสิมาก็เป็นมื้อวันพระซะก็เลยบ่มาเนาะ ดีนะครับ สวัสดีนะครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านแล้วเด้อพู้น โอ้ ติดถนนใหญ่อย่างดีพู้นเด้ <coughs> จั่งใดก็ ไป กลับลาเพียงเท่านี้ครับเด้อมื้อนี้ ผู้รับเหมาบ่ใส่เกิบเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้รับเหมาผู้รับเหมาบ้านบ้านเด้อผู้รับเหมาบ่ใส่เกิบ หมวกก็บ่ใส่เกิบก็บ่ใส่ ผู้อื่นเขาใส่หมวก safety ว่าซั้นใส่เกิบ safety ว่าซั้น ผมบ่สนแหล้ว ผมว่ามันความสุขของผมเนาะ ไปแล้วครับ พบกันใหม่เด้อครับเด้อ ฝากช่างเฟิร์สหรือว่าเฮียเฟิร์สไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับเด้อลูกค้า แฟนเพจทุกคนกดติดตามให้ผมแหน่เด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม